ปกครองร่วมกับตำรวจ ตรวจสถานบันเทิง ย้ำเด็ก ยาเสพติด อาวุธ ห่วงเรื่องอัคคีภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ำวานนี้นะคะ นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุงสั่งการให้นายธฤต จันจรูญ ปลัดอำเภอบางละมุงสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ลงตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมุ่งเน้นความปลอดภัยในเรื่องของอัคคีภัย ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว รวมถึงการป้องปรามตามนโยบายทั้งเรื่องยาเสพติดอาวุธปืน เยาวชนที่เข้าไปใช้บริการและการลักลอบค้าประเวณีนะคะ นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุงมีความห่วงใยในเรื่องของการเกิดอัคคีภัยที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงฤดูกาลนี้ รวมไปถึงจะก้าวเข้าสู่เทศกาลวันตรุษจีนแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเทศกาลนี้ก็มีความสำคัญกับคนไทยเชื้อสายจีน สถานบริการหรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการเซ่นไหว้เผากระดาษเงินกระดาษทอง สิ่งของให้กับบรรพบุรุษ จึงสั่งการให้ออกตรวจและประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการมีความระมัดระวังมากขึ้น อีกทั้งสถานประกอบการต่างๆนั้นก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ในการดับเพลิง ทางหนีไฟที่จะต้องเป็นไปตามที่ภาครัฐกำหนดค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าบางร้านทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ทั้งทางหนีไฟแล้วก็อุปกรณ์ดับเพลิง จะมีเพียงบางร้านเท่านั้นนะคะ ที่ยังมีความบกพร่องอยู่บ้าง ในเรื่องของอุปกรณ์ดับเพลิงค่ะ จึงได้ประชาสัมพันธ์ให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทั้งของทางร้าน และของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปใช้บริการด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเน้นย้ำเรื่องการตรวจสอบนักเที่ยวที่จะเข้าไปใช้บริการค่ะ จะต้องมีอายุเกินกว่า 20 ปีตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ และห้ามมิให้มียาเสพติด อาวุธมีด และอาวุธปืน พกพาเข้าไปในสถานบันเทิงต่างๆ หากตรวจสอบพบเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย โดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน